และสำหรับใครที่หาร้านเติมเกมราคาถูก ถูกกว่าเติมเอง รับรองปลอดภัยแน่นอน อย่าลืม OverTopup เอาละครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วย เพราะผมการ ZealotsX Mobile วันนี้อยู่กับ Ragnarok M Classic นะครับ ก็อย่างที่รู้กันครับว่ามันเพิ่งจะจบซีซั่นสองของการเล่น หกหก ไป รวมถึง patch มันก็อัพมาเรื่อยๆ วันนี้ครับ <coughs> ไม่ใช่ tier list นะ แต่จะมาพูดถึงอาชีพต่างๆ ให้ฟังนะเผื่อมือใหม่ที่เพิ่งมาเล่นเพราะว่าเซิร์ฟ Global ก็จะเปิดอีกทำให้ทุกคนเนี่ยอาจจะต้องทบทวนความรู้กันหน่อย แล้วก็หลายๆคนเนี่ยก็บ่นเรื่องอาชีพกันบ้าง feedback เข้ามาบ้าง ผมก็ขออนุญาตพาดูหลายๆอาชีพเลยว่า ผมไม่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับพูดถึงอาชีพนานมากแล้วนะครับ น่าจะเป็นเดือน สอง เดือนได้แล้วมั้งครับว่าอาชีพไหน meta อาชีพไหนน่าเล่น อาชีพไหนไม่น่าเล่น มาถึงวันนี้ครับมีการปรับสมดุลอาชีพ มีการแข่งขันจบไปแล้ว เรามาดูกันครับว่าอาชีพไหนมันเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เออ ผมก็เพิ่งเรียนอาทิตย์มาฟาร์มอะไรเสร็จ นะครับ แต่ว่า patch ใหม่เนี่ยก็ทำเงินได้พอสมควรเลยอย่างเช่น อันนี้ก็ขายออกนะ ผมก็ไป drop ในส่วนของ Secret Dragon Bone มานะครับก็ไปฟาร์มมอนข้างบนมาก็ drop มานะครับ หลายๆคนก็จะรู้วิธีการหาเงินผมทำคลิปไว้ให้แล้วนะครับ มาดูเรื่องอาชีพกันครับ ถ้าหากว่าดูเรื่องอาชีพแล้วเนี่ย ทุกคนเอ่อคงไม่ได้อยากจะรู้แค่เฉพาะ พี วี พี ใช่ไหมครับอยากรู้ พี วี อี ด้วย ผมขอเปิด พี วี อี ก่อนแล้วกัน เปิดดันขึ้นมาวันนี้รีอาทิตย์พอดี ดันแรกมือใหม่ไม่มีอะไร อาชีพอะไรก็ได้ ลงให้มันผ่านไปนะครับ ดันลิฟต์ดันเค้กเหมือนกันเลยนะครับ อะไรก็ผ่านได้ ดันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ไม่พูดถึงแล้วนะครับ พวกนี้ง่ายๆเนี่ย ดันพวกนี้ง่ายๆหมดนะครับ ร้อยชั้นก็ผ่านกันได้สะดวกอยู่แล้วนะครับ มาถึง Oracle อ่า Oracle ภายหลังมีการ์ดออกฮีโร่มา หลายๆอาชีพก็ผ่านได้ แต่ว่าอาชีพที่เด่นก็ยังเป็น Wizard Pala อยู่ดี มี Knight มีอะไรเล่นได้นะพูดคร่าวๆก่อนนะ เดี๋ยวพาไปดูอาชีพ พอมาถึง Corridor อาชีพไหนก็ผ่านได้เหมือนกัน ไม่ได้ยากมากนะครับวาฮาร่าเหมือนกัน เราก็เลือกมอนที่เราอยากตีนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ พอมาถึงอันนี้ปุ๊บ ถ้าสายงบน้อยหน่อยเริ่มชะงักแล้ว อาชีพที่เล่นได้มันเริ่มจำกัด Assassin ก็เริ่มเล่นไม่ได้ใช่ไหมแล้วก็ Monk ก็เริ่มไม่ค่อยเอ่อไม่ไม่แต่ก็ยังแรงอยู่ แต่ก็จะไม่ได้ใช้ต่อยอะไรพ่อค้าก็ต้องมีของประมาณนึงใช่ไหม Pala ก็ต้องมีไว้ไว้ยืนค้ำอยู่แล้ว แล้วก็ตีบอสแรงด้วย Knight ตีแรงนะครับ Wizard ตีแรง เริ่มคัดอาชีพใหม่ตอนนี้เพราะมันมีระดับความยากระดับ epic แล้วนะครับ แต่พอมาถึงดันนี้ครับ โอ้โห อาชีพอื่นเล่นโคตรยากเลยนะครับ อันนี้เนี่ย ถ้าเผื่อไประดับ Epic Spirit เนี่ย ซึ่งของมันดีมากนะ มันมีสิทธิ์ได้การ์ดที่มันขายได้หลายใบ แล้วก็กล่องเนี่ยมีทั้งเลเวลหนึ่งเลเวลสอง Wizard เนี่ยยืนพื้นกันเลย สาม คนแล้วก็ Priest อีกหนึ่ง แปลว่าดันนี้แม่งแทบจะเป็นของ Wizard เลยนะครับ ไม่จะเป็นคนอื่นเล่นไม่ได้เลยนะครับ อาจจะมีแท้งไว้สักคนนึง แต่ว่า ก็เป็น Pala อีกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย Wizard Pala ล่อไปสี่สล็อตห้าสล็อตแล้วทำให้ก็เป็นดันที่ค่อนข้างจะมีปัญหากับผู้เล่นอยู่นะครับ ต่อมานะครับ ดันที่เป็นแจ็คสเปโร่เนี่ย เริ่มแรกเนี่ยก็ยังต้องใช้วิอยู่ดี อย่างน้อย ขี้เหร่ขี้เหร่ต้องสองคน เพราะว่าวิเนี่ยมี White Barrier ที่สามารถต่อเนื่อง damage ได้แล้วกันระเบิดของทางกัปตันแจ็คได้ แล้วก็ต้องมี Priest อยู่แล้วนะครับ ถ้าที่ไหนมีวีสามก็ยิ่งง่ายเข้าไปใหญ่ เพราะว่าสแปมผัดกันสแปมใครจะระเบิดก็ใช้ White Barrier ก็ยังวิอีกแล้ว ดัน end game ของที่มันจะต้องล่าเนี่ยผมก็ต้องหาผมต้องใช้นะเนี่ยเพราะว่าผมต้องหาแบบพวกแฟชั่นพวกนี้มาใช้มาปลดสมุดถูกไหมฮะ ของบางอย่างก็เป็นของดีด้วย ผมก็ยังต้องใช้ความสามารถแบบว่าเอ่อเพิ่ม เอ็ม เดฟ อะไรอย่างเงี้ยก็มาใช้เซต buff ส่วนอันนี้ไม่มีอะไรละ Palace of Ghost ทุกคนคงใช้อาชีพไหนผ่านได้นะครับ หอดาวอีกนะหอดาวนี่ก็บางอาชีพถ้าไม่เติมหนักจริงก็ผ่านไม่ได้ เพราะฉะนั้นทุกคนคงจะรู้แล้วใช่ไหมครับว่าพูดถึงอาชีพกันเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างแล้วนะครับ ไล่เลยนะครับ อาชีพ Knight อาชีพ Knight เป็นหนึ่งในอาชีพที่ไปได้ทุกคอนเทนต์ พี วี พี พี วี อี ดู พี วี พี ก่อนแล้วกันนะครับ พี วี พี มันเพิ่งจบไปเนี่ยนะครับก็ เราจะเห็นว่าผู้เล่นที่เป็นแชมป์เนี่ยครับก็จะมี Knight มี Rogue อันนี้มันมันมันโชว์มั่วนะ Priest Wizard Sage แล้วก็อีกคนหนึ่งก็ส่วนมากก็จะเป็น Pala นะครับ แล้วก็มาดูต่อนะครับ ตีที่สองก็เหมือนกันเลยนะครับ เหมือนกันเด๊ะเลย เหมือนที่ผมพูดมาตะกี้เด๊ะเลยนะครับ ตีที่สามเริ่มดูไม่รู้เรื่องแล้ว เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาชีพเดียวกันหมด แต่ว่ามันมันปรับของมาผมจำไม่ได้หมดนะ แต่ส่วนใหญ่เห็นไหมครับว่าจะประมาณนี้ แล้วคราวนี้เนี่ยแปลว่าอะไร แปลว่า หกหก เนี่ยก็ล็อกอาชีพนะครับ อาชีพที่ล็อกเลยคือ Wizard Sage Priest ถูกไหมแล้วก็ Rogue ขาดไม่ได้เลยนะครับ ขาดพวกนี้ไม่ได้เลย damage ตัวหนึ่งต้องเป็น Wizard อย่างแน่นอนเป็น ห้า ส่วนอีกอาชีพหนึ่งเนี่ย เราดูการแข่งขันมาเนี่ย Ass พยายามเล่นตกรอบ Monk พยายามเล่นตกรอบ อาชีพอื่นไม่ต้องพูดถึง สุดท้ายเหลือแค่ Knight เป็น หก อาชีพ กลายเป็นไม่มีอาชีพอื่นเลยนะครับ ที่จะเข้ามาถึงรอบลึกได้ก็มีแค่นี้เท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามือใหม่กำลังฟังอยู่ เน้น พี วี พี อาชีพที่ควรเล่นมีหนึ่ง Knight เนี่ยเล่นได้ทั้ง พี วี พี จี วี จี Pala เล่นทั้ง พี วี พี จี วี จี นะครับ Wizard ได้แม่งหมดนะครับ พี วี พี จี วี จี พี วี อี นะครับ Pala ก็เหมือนกัน Knight ก็เหมือนกัน เพราะว่า Knight ยังเล่นได้อยู่ Pala ยังเล่นได้อยู่นะครับ Wizard ยังเล่นได้อยู่ล้านเปอร์เซ็นต์นะสำหรับใครที่ไปเล่นเซิร์ฟ global นะครับ แล้วหาคอนเทนต์ไม่รู้จะเล่นอาชีพอะไรเล่นได้ยาวก็ Knight Pala วิอย่างแน่นอนนะครับ Sage Sage เนี่ยไม่ค่อยแนะนำสำหรับมือใหม่ที่ต้องเล่น พี วี อี ด้วย เพราะว่าคุณไม่มีเพื่อนคุณเล่นลำบากอยู่ Sage ที่ว่าคือ Sage sup Sage sup ที่มีความถึกตกทนทานสูง แล้วป่วน skill ด้วยการโยน debuff ต่างๆ เพิ่มไล่ land อะไรแบบนี้ safety wall แต่ไม่ใช่ Sage ที่เป็นสาย damage นะครับอ่าต่อมานะครับ Ass Ass เนี่ยเป็นอาชีพที่เท่จัด แล้วก็สามารถรูดมอนได้อย่างรุนแรงนะ แต่ว่าบางตัวมันก็ตีไม่ได้ Master สองยังใช้ไม่ดี Guild War ดีนะครับ พี วี พี ดี แต่ ไปไม่สุด เพราะว่าด้วยช่วงระยะของเขา Knight มันฟันเนี่ยมันฟันไกลด้วย master skill แต่แอดมันต้องเข้าไปฟันใกล้ๆ แม้ว่าจะมีพุ่งล็อกแล้วก็ตาม แต่ว่าแอสก็จะตายง่ายมากๆ นั่นเอง โดนวิใช้ชุดกระบวนท่าเดียวก็ตายนั่นเอง แต่ Knight กับมี Steel Body เอ้ย Heart of Steel ไม่ใช่ Steel Body Heart of Steel ทำให้ถึกคนขึ้นมาเล่นได้ แอดก็เลย tier ต่ำลงมานั่นเอง แต่เล่นได้ไหม เล่นได้นะครับ ส่วน Rogue ไม่ใช่ Rogue damage นะครับ บางคนเป็นมือใหม่กำลังจะเล่นเซิร์ฟ global ไปเอา Rogue มาเล่น damage เนี่ยแล้วเล่นแล้วก็เครียดนะครับ <coughs> เล่นไม่ได้นะครับ master สองก็ยังเล่นไม่ได้นะครับ เล่นไม่เก่งนะ พี วี พี Rogue ที่เล่นได้มีเพียงสายเดียวเลย คือ Rogue ปลดนะครับ Rogue ปลดอย่างเดียวเลยนะครับ Rogue ที่เป็นสายถึกแล้วปลดของศัตรูนะครับ เหมือน Sage เลย คุณเอา Rogue ไปเล่น damage ไม่มีใครรับเข้าตี้นะครับตอนนี้ ต่อมานะครับ sniper เล่นไม่ได้เลยนะครับ มี พี วี อี บ้าง ฟาร์มบ้าง แต่ว่าก็เล่นไม่ค่อยได้นะครับ ในส่วนของคอนเทนต์ส่วนมาก แต่เล่นได้ พี วี อี นะ แต่ว่า พี วี พี เนี่ย ปิดประตูไปเลยนะ เพราะว่า หนึ่ง คือยิงได้ทีละเป้า แล้วก็ยิงแล้วก็ติดคายเลีย แล้วก็ยิงแล้วก็ถ้าคิไม่ถึงก็ไม่ยิงไม่โดนทำให้ snipe ก็ยังคงแรมตำบอลอยู่ แล้วก็ทัวร์ล่าสุดสายกับดักที่ว่าจะอวยซะหน่อยก็ไม่มีแม้แต่คนเดียวที่เข้ารอบเลยนะครับ ก็เพราะว่ามันช้ามันต้อง set up มันต้องใช้ทรัพยากรเยอะคุณต้องแรงคุณต้องมีหายตัวเดินหลบอะไรได้อีกยากนะครับ ต่อมาครับ Bard Dance เนี่ยก็ พี วี อี ก็โอเคนะครับ โอเคกว่า snipe นะ พี วี อี นะมี skill ลด cooldown มี damage ที่ต่อเนื่องนะครับ Guild War ก็พอเล่นได้นะครับ แต่ก็ พี วี พี ไม่ดีเท่าไหร่สำหรับ หกหก นะครับ <coughs> ต่อมา <coughs> Priest คุณหลับตาเลือกเลยได้ ถ้าคุณเป็นผู้เล่นใหม่จะกำลังจะเล่นเซิร์ฟ global เนี่ย Priest คุณเล่นคุณไปได้ทุกคอนเทนต์ มันไม่มีที่ตี้ไหนไม่มี Priest หรอกครับ เพราะฉะนั้น จี วี จี พี วี พี พี วี อี เล่นได้หมดนะครับ เพราะเลือกได้เลยนะครับ ส่วน Monk นะครับแชมเปี้ยนชูล่า พี วี อี เนี่ยมันก็จ้าบดีนะล่าบอสคนเดียวเพลินๆ แต่ถ้าบอสเริ่มยากก็เริ่มตึงๆนะ แต่ยังเล่นได้อยู่ ส่วน พี วี พี ก็ยังเล่นได้อยู่ แต่ว่าอาจจะไปไม่ถึงฝั่งฝันมาก หนึ่ง Monk โดน safety wall ต่อยไม่ได้ทำให้ตัวที่ต้องการจะล็อกเป้าเนี่ยหน้าที่ของตัวตัดบอลเนี่ย Monk เนี่ยมันสามารถฆ่าคนได้ได้เร็วนะแต่ว่ามันกลับฆ่าตัวที่อยู่ใน safety wall ไม่ได้ รวมถึงใน Guild War เนี่ยมันมีแต่ skill สาดถาโถมมั่วไปหมด Monk จะไปจับจะไปต่อยมันค่อนข้างยากทำให้ tier list ของอาชีพนี้ก็ไม่ได้สูงมากนะครับถ้าใครเล่นต้องใจรักจริงๆ แล้วก็ขนาดว่า Monk อันดับต้นๆของเซิร์ฟไปเล่นก็ยังโดนดักทางแล้วก็เล่นไม่ได้ในทัวร์ล่าสุดนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยยังพอเล่นได้นะแต่ว่าต้องใจรักหน่อย ต่อมาครับพ่อค้านะครับ ถ้าเป็นมือใหม่เนี่ยยังไงก็ต้องเล่นไว้นะเพราะว่ามันเป็นอาชีพที่ฟาร์มดีที่สุดเลย แต่ถ้าเอาไปเล่นจริงจังเนี่ยมีปัญหาแน่นอนนะครับในส่วนของเอ่อหกหกเนี่ยเล่นยากเพราะการเคลื่อนที่ช้า เดินไม่ค่อยทันเขาพอจะเล่นแบบยึดพื้นที่เขาก็วิ่งหนีกันหมดนะครับแล้วก็เล่นไม่ค่อยได้นะครับภายหลังโดน nerf มาด้วยก็เล่นค่อนข้างที่จะยากเลยนะครับแต่ว่าใน จี วี จี หรือ Guild War เนี่ยก็ยังเป็นตัวโซนที่ดีนะเวลาต้องการตั้งเป้าป้องกัน ตั้งโซนป้องกันเนี่ยสามารถวางป้อมปืนป่วนศัตรูได้เป็นอย่างดีเลย ถ้าใครเล่นฟาร์มด้วยแล้วก็อยากจะเล่นกับเพื่อนร่วมทีมเป็น guild war ด้วยก็สามารถเล่นได้เหมือนเดิมนะครับ ส่วนเจเนครับโดนด่าเยอะมากนะว่าเฮ้ยทำไมไม่ buff เจเนเลย แต่ในทัวร์ล่าสุดเห็นเจเนเข้ามารอบลึกอยู่นะครับระดับ แปด ทีมรอบ สิบหก ทีม แปด ทีมเป็นไปได้นะครับ แต่ใช่ครับเจเนเนี่ยก็ต้องเล่นสายถึกเช่นกัน <coughs> ทำให้คนที่จะเล่นเจเนสาย damage เนี่ยไม่ค่อยมีคนรับก็นั่นเองนะครับ เน้นป่วนเน้นถึกเน้นเอ่อเก็บถือบอลทำ objective ต่างๆ ก็เลยเป็นสายที่ต้องมีเพื่อนเล่นอีกทำให้ไม่มีความนิยมเลย แล้วก็สายปายาเนี่ยมันก็ไม่ยังไม่ดี master สองมาก็ยังไม่ดีเพราะว่าด้วย delay ที่นานทำให้การใช้ skill มันค่อนข้างจะมีปัญหานั่นเองนะครับ ก็เล่นได้แต่ต้องเล่นเหมือนกันกับ Rogue กับ Sage ที่คุณจะต้องมีใจรักเป็น support คุณไม่ใช่ไปเล่นทำ damage อ่ะนึกออกไหมครับเนี่ยอาชีพพวกเนี้ยทำ damage มันทำได้ แต่ว่าเวลาเขารับตี้เขาก็ต้องไม่รับสาย damage นั่นเอง สรุปเลยครับ มือเก่าฟังไว้มือใหม่ที่จะไปเล่นเซิร์ฟ global ที่กำลังจะเปิดหรือเปิดแล้วเนี่ยก็ถ้าคลิปนี้ดูผ่านมาดูมาดูนะก็ขอแนะนำเลยว่าเล่นอะไรดีนะครับเซิร์ฟเปิดแล้วเล่นอะไรดี จากใจคนที่เล่นเซิร์ฟเอ่อ Southeast Asia แล้วก็ผมกับเพื่อนๆทุกคนเนี่ยก็เล่นกันจนเข้าเส้นนะ อาชีพที่เล่นได้เลยนะครับ ยาวๆ คือ Knight Pala Wizard สามอาชีพนี้ถ้าคุณอยากจะเล่นทั้งหมดทั้ง content นะครับ แล้วก็ลองลงมาหน่อย ถ้าเล่นคุณใจรัก support จริงก็จะเป็น Sage ที่เล่นได้ทั้ง พี วี พี จี วี จี นะครับ Rogue นะครับ แล้วก็ Priest นะครับสามอาชีพนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน ส่วนถ้าตัวแรกปั้นอะไรถ้าเป็นสายเติมน้อยเล่นพ่อค้าแล้วฟาร์มนะครับด้วย skill ที่ฟาร์มค่อนข้างดีนะครับฟังอันนี้ไว้แล้วก็ไปสามารถไปดูไกด์ย้อนหลังผมในช่องได้นะครับ ถ้าหากว่าอยากจะได้ไกด์ตัวไหนก็ทำเอาไว้เกือบครบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ลาเท่านี้นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ผู้เล่นที่เล่นเซิร์ฟ global แล้วกันนะว่าค่อยๆปั้นไปนะครับ แล้วก็ลองเรียนรู้ดูว่าชอบอาชีพไหนที่ผมพูดไปนะสำหรับคลิปนี้ลาเท่านี้นะครับ เจอกันครับ